สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Let it be วันนี้นะคะมาพบกับโบ
บอมค่ะ
เมนูของเราวันนี้ก็คือ
เมนูเคลียร์ของอีกแล้วก็คือเป็นยำส้มโอ ที่โดยปกติแล้วที่บ้านเนี่ยไหว้พระเราจะใช้ส้มโอมาไหว้
อือฮึ
ตลอด และรอบนี้ก็คือแจ็คพอตส้มโอเปรี้ยว
อ่า
ไม่มีคนกิน <laughs> ก็เลยคิดว่างั้นลองเอามายำดูแล้วกัน เผื่อว่าจะมีใครช่วยเรากินบ้าง
<laughs> วัตถุดิบของเราในวันนี้แน่นอนก็คือเริ่มที่มีส้มโอค่ะ
มีกุ้งแห้ง แล้วก็มีกุ้งแห้งเอาไปตำพริกป่น
ค่ะ
หอมแดง
น้ำปลา กุ้งลวกนะคะ มะนาว พริก
แครอท แล้วก็น้ำตาล
อ่าฮะ
เอ่อ เริ่มแรก
ล้างมือก่อน
อ่า ล้างมือก่อน บำล้างแล้ว ก็แกะประมาณนี้ คือยิ่งมันเปรี้ยวเนี่ยต้องยิ่งให้แกะให้มันเป็นแบบเล็กหน่อยนึง เพราะว่าหลังจากที่มันคลุกกับตัวของน้ำจิ้มที่เราจะทำแล้วเนี่ย มันจะได้เข้าทุกอนูเลย แล้วก็
อืมแม่หนูแกะเอง
อ่ะ แล้วก็ส่วนของกุ้งแห้งที่เราตำไว้เนี่ย เพื่อที่ว่าเวลาคลุกอ่ะ มันจะได้ไปแบบ ไปคลุกเคล้ากับตัวส้มโอ ให้มันแบบเวลาทานทุกคำก็คือลดความเปรี้ยวลงได้ เดี๋ยวเรามาทำตัวของน้ำยำ ตัวน้ำยำเบื้องต้นเราก็จะใส่ตัวของน้ำมะนาว น้ำตาลนะ แล้วก็ มีพริก แล้วก็น้ำปลา เริ่มต้นก็บีบมะนาวก่อนเลย ใส่ตัวของน้ำปลาต่อเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล อ่ะ หมดเลยแล้วกัน คนจนน้ำตาลละลายนะคะ หลังจากเราคนตัวของน้ำมะนาวน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลละลายแล้วเราก็เติมพริกเลยพริกป่นนะคะ พริกป่นแล้วก็ตามด้วยพริก อ่าพริกสดซอย
พริกซอยสด
อ่ะแล้วก็ใส่ด้วยส้มโอเลยค่ะ เอาเท่านี้ก่อนไหม
อืมอันนี้น่ากินอืม
อืม
อืม
เป็นไง
น้ำลายสอ
น้ำลายไหลที่ที่ที่แก้ม อ่ะแล้วก็ใส่กุ้งเลย นี้ใส่เยอะได้แล้วแต่ชอบ อืมอันนี้สวยๆใส่ลงไปหน่อยนึงเผื่อ อยากกินแบบเป็นตัวตัว แล้วก็ใส่ตัวหอม ใส่แครอท ให้สวยๆอ่ะกุ้งลวกเดี๋ยวใส่เดี๋ยวคลุกอันนี้ก่อน
แล้วก็มีกุ้งลวกด้วย
กลัวกุ้งกลัวกุ้งเละต้องอันนี้คลุกให้เรียบร้อยก่อน
สัก ห้าตัวก็แล้วกัน
อืม
รับรองว่าระบายท้องน่าจะได้ดี
ใช่ ปกติเวลาทานส้มโอก็จะค่อนข้างระบายท้องอยู่แล้ว ก็ ทานแบบนี้ก็แซ่บดูแซ่บดีเหมือนกันนะเนาะ
อืม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูยำส้มโอ
อ้าย น่าทานจังเลย
เดี๋ยว
อ่า
เราขอกินตัวกุ้งแล้วกันนะ
อืม
เป็นไง นี่อันนี้นะคะ หืม อร่อย
แซ่บ
สามารถทำเองได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็แซ่บกันได้ที่บ้านเลย
ใช่ มีความแบบเปรี้ยวแล้วก็มีเผ็ดคล้ายๆว่าเหมือน อะไรนะน้ำปลาหวานอ่ะ
อ่าอ่าใช่
อ่าอารมณ์นั้นเลยแล้วก็ทานกับส้มโอที่ออกรสเปรี้ยวหน่อยนึงเนี่ย
ใช่ แล้วมันแล้วเราก็มีกุ้งอยู่แล้ว
น้ำ น้ำลายพุ่ง
เรามีกุ้งอยู่แล้วที่บ้านพอเรามาใส่มันก็เลยดูทำให้เมนูเนี้ย complete มากขึ้น
อืม
ติดตาม Let It B Channel นะคะ เดี๋ยวเรามีเมนูยำง่ายๆมาให้ดูกันเรื่อยๆ อืม
ใช่วันนี้เราขอไปทานกันก่อนแล้วกัน
โอเค
บ๊ายบาย